เอา
มาเป่า ไป เราให้พ่อเขาดูจะโชว์
ไม่เอาแล้ว ตายแล้วเล่นแต่นั้นกันนะ
โชว์ไอ้ป้า
ดึงกันอยู่อ่ะ ดึงมาแล้ว ไม่อยากกุน
ก็โชว์ไปอยากกูได้บอกก็เลย
โอ้ ได้ไหม ได้ไหมคิวโชว์พ่อดูเหรอ
พี่พ่อดูไอเกียไอเกียทำให้ดู
เอามาเอาไป
ต้องเชิญวิญญาณกระต่ายมาก่อน วิญญาณกระต่ายมากระต่าย แต่ก็ไป เสียบดักคอไว้เสร็จแล้วมันบิน
ไป
เดี๋ยวก่อนทีละคนทีละคน
ดูดูดูฮึบ โอ้
เย้
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
เออเออโอ้ โอ้
โอ้อะไรลูก
อันนี้ก็ฝักเดียวเนี่ย
ตายซะสิ
พวงมาลัยเอาไปไหว้แม่เปล่า
พวงมาลัยไหว้แม่ ค่ะ
ไปเลยสวัสดีไปสวัสดีวันแม่ไป
ทำไงทำไงคิวเนี่ย ต้องทำไงก่อน ต้องดึงวิญญาณกระต่ายมาใส่ก่อนเอาก่อน
ฮะ
กระต่ายเข้าไป
โอ้ยวายอยู่ลาวนี่
แล้วก็เชือกเขารัดเชือก